สวัสดีครับวันนี้ก็มีเรื่องที่ เกี่ยวกับ คติทางมหายานนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องของ นิกายสุขาวดีนะครับที่มีที่กำเนิดมาจากเมืองจีนนะครับ ก็อันเนื่องมาจาก คลิปก่อนผมเคยนำเอาเรื่องของ พระสูตรที่เกี่ยวกับ นวนิยายอันลือชื่อลือลั่นก็คือเรื่องกามนิตวาสิฏฐีนะครับ ก็เป็นพระสูตร ชื่อว่าธาตุวิภังคสูตรนะครับก็คือโครงเรื่องของ นิยายเรื่องกามนิตวาสิฏฐีเนี่ยก็มาจากพระสูตรนะครับ แล้วก็ กามนิตเนี่ยตอนที่เขาเสียชีวิตตอนที่เขาโดนโคขวิดตายเนี่ย เขาก็ไปเกิดในแดนสุขาวดีนะครับ ก็ ผมเคยได้ฟังปาฐกถาของอาจารย์เสถียรโพธินันทะเกี่ยวกับสุขาวดีนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นชื่อที่คุ้นมากนะเราก็ได้อาจจะได้ยินมาจาก วรรณกรรม หรือว่า คำพูดจากในหนังเป็นต้นนะครับแต่เราก็คุ้น แต่เราอาจจะไม่ได้ไปดูรายละเอียดจริงๆว่าแดนสุขาวดีเนี่ยมันมีที่มา อย่างไรนะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับผมก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือแดนสุขาวดีเนี่ยมันเป็นนิกายนิกายหนึ่งของ มหายานในทางจีนนะครับ ก็คือ โดยคำอธิบายก็คือเป็น โลกโลกหนึ่งที่พระพุทธเจ้าอามิตาภพุทธะเนี่ยเนรมิตขึ้นมา เปรียบเสมือนว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ระระหว่างวัฏฏะ กับนิพพานก็คือคนที่ตั้งจิตที่จะไปเกิดที่แดนสุขาวดีเนี่ย ก็จะไปเกิดในดอกบัวแล้วก็ชำระตนชำระกิเลสอยู่ในดอกบัวจนกระทั่งว่า ละกิเลสได้หมดแล้วก็เข้าสู่นิพพานนะครับการที่จะเข้าไป ที่แดนสุขาวดีได้เนี่ยจะมีวิธีอยู่สามอย่างก็คือ ตั้งศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระนามว่าอมิตาภพุทธะ อมิตาภพุทธะก็คือความหมายก็คือ พระผู้มีแสงสว่างไม่จำกัด หรือว่าพระผู้มีแสงสว่างอันประมาณไม่ได้ ในความหมายก็คือพระปัญญา ของพระพุทธเจ้านะในความหมายหนึ่ง แล้วก็ให้พร่ำบ่นพระนามของพระองค์ เราอาจจะคุ้นเคยเวลาเราดูหนังแล้วก็จะมีพวก หลวงจีนเนี่ยก็จะพูดว่า อมิตาพุทธนะครับจริงๆแล้วมัน คำจริงๆก็คืออมิตาภพุทธะนะครับ อมิตาพุทธนี่ก็จะเป็น ถ้าจะว่าไปก็คือความหมายมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยให้ตั้งจิต ที่จะไปเกิดในแดน สุขาวดีนะครับ คือแดนสุขาวดีเนี่ยจะพรรณนาไว้อย่างงดงามมากก็คือเป็นแดนที่ ปัตตภีคือพื้นดินเนี่ยเป็นสุวรรณปัตตภี ปูด้วยสายทอง มีหนองมีสระบัวครณีที่มี บัวสารพัดสีนะมีบัวเขียวบัวเหลืองบัวแดงบัวขาบ สันฐานเท่ากงเกวียนแล้วก็น้ำปริ่มขอบสระพอที่กาจะดื่มกินได้โดยไม่ลำบากนะครับ แล้วก็ คนที่ไปเกิด ในแดนสุขาวดีก็จะไปเกิดในแดนดอกบัวหุบถ้าใครมี ทำบาปไว้เยอะก็จะอยู่ในดอกบัวหุบเป็นกับๆนะครับแล้วก็ชำระบาปอยู่ในนั้น แต่ถ้าใครที่ ทำบุญไว้เยอะเกิดในดอกบัวหุบ ดอกบัวก็จะบานในทันทีนะครับ ก็คือคนที่ไปเกิดในนั้นก็จะเกิดเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็น ไปผุด ผุดเป็นหนุ่มเป็นสาวคือไม่ต้องเกิดเป็นเด็กแล้วก็เติบโตขึ้นภายหลังนะครับ คนที่จะไปเกิดเขาก็จะ มีคำ ที่บูชาพระอมิตาภพุทธะนะครับก็จะมี ภาษาบาลีก็จะเป็นนะโมอมิตาภพุทธายะ ถ้าเป็นภาษาจีนกลางก็นะโมอามิทัวฝอนะครับถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เป็นนะมุอมิตาบุตสึ นะครับ ก็เป็นวิธีไปสวรรค์ทางลัดก็คือ สามัญชนเนี่ยถ้าจะให้มานั่ง คิดตึกตองพิจารณาเรื่องของ อภิปรัชญาอันลึกซึ้งเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นการลำบากต้องมานั่ง ทำสมาธิยุบหนอพองหนอละกิเลส ก็คือว่า พอมีทางที่จะไปสุขาวดีได้เนี่ย คนก็จะรู้สึกว่า ไม่เกินกำลังนะสามารถที่จะไปได้ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าถ้าใช้วิธีนี้ได้แล้วเราก็เอาวิธีนี้แหละง่ายดีนะครับ ก็ไปสวรรค์ได้เหมือนกับคนอื่นเหมือนกัน มันก็มีคำอธิบายอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า เกี่ยวกับ การไป การการที่จะเข้าสู่สุขาวดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็น กุศโลบายของพระ ทางมหายานนะครับที่ว่า เป็นการช่วยคน ไปสวรรค์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ตอนหลังเนี่ยค่อยให้ธรรมะชั้นสูง ก็คือว่า พอดึงคนเข้ามาตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็จะให้ธรรมะว่า จริงๆแล้วสุขาวดีก็อยู่ในใจเรานี่เองก็คือปัญญาในตัวเรานี่แหละที่จะนำไปสู่ความสุขสู่แดนสุขาวดีมันเหมือนกับ การที่ทาง เถรวาทเนี่ย ก็เรียกว่าว้าวกันซื่อๆก็คือเหมือนยาลูกกลอนที่กินเข้าไป ไร้สีสันแต่ก็รักษาโรคได้ ทางมหายานนี่ก็เหมือนกับว่ายาลูกกลอนเหมือนกันแต่ว่าเอามาเคลือบน้ำตาลให้เป็นสีต่างๆสีแดงสีเขียวสีเหลืองน่าทาน นะสุดท้ายทานเข้าไปมันก็เป็นยาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือ พระอมิตาภพุทธะเนี่ย มีพระอัครสาวกซ้ายขวาเหมือนกันเหมือนกับพระพุทธเจ้าเหมือนพระพุทธเจ้าโคตมะ หรือว่าโคตมะพุทธะ โดยพระอมิตาภพุทธะเนี่ยเบื้องขวาเนี่ยจะมี พระอวโลติเกศวร คนจีนก็จะเรียกว่าพระกวนอิม เบื้องซ้ายก็เป็นพระมหาสถานปราบนะครับแต่ว่า พระมหาสถานปราบเนี่ย ชื่อจะไม่ค่อยคุ้นกันส่วนมากเขาจะคุ้นกันในชื่อของพระกวนอิมหรือว่าพระอวโลติเกศวรนะครับ ก็ ไหนๆก็คือได้เล่าในเรื่องของ ที่มาของพระสูตรกามนิตวาสิฏฐีแล้วแล้วก็กามนิต วาสิฏฐีได้ไปเกิดในแดนสุขาวดีก็เลยอยากจะ นำมาเล่าเรื่องราวเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ สุขาวดีนะที่ได้จากการฟังปาฐกถาของอาจารย์เสถียรโพธินันทะหวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้า มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้ มีประโยชน์กับคนอื่นหรือว่า อย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่ฟังเพลินๆนะครับมีความรู้เข้าไปด้วย ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ